สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงพิเศษ เทศกาลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร 2020 ที่เลื่อนมาแข่งในปี 2021 ครับ ซึ่งพวกเราก็จะนำบทวิเคราะห์ฟุตบอลทุกคู่ทั้งทัวร์นาเมนต์มาฝากเพื่อนๆ รับรองว่าไม่พลาดสักคู่เดียวครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกรถกันครับผม และบทวิเคราะห์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างฟัน 88 ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นโหดๆต้อนรับยูโร 2020 ครับ ฝาก 300 ได้ 100 ได้เสื้อ แล้วก็ยังได้อีก 10 free spin รวมทั้งระบบแนะนำเพื่อนรับสูงสุด 15,000 บาท ได้รับเสื้อแข่งพรีเมียร์ลีกและ iPhone 12 Pro Max ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คู่นี้จะเป็นการเจอกันระหว่างสวีเดนและโปแลนด์ เกมนี้ราคาเปิดมาที่เสมอครับ มาเริ่มที่ฝั่งสวีเดนกันก่อน ที่ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้แบบงงๆ พวกเขารอดความพ่ายแพ้ในเกมแรกมาได้แบบมึนๆครับ หลังโดนสเปนพับสนามบุกทั้งเกม แถมโอกาสส่องจ่อๆของทางทัพกระทิงดุก็เยอะพอสมควรด้วย ต่อด้วยเกมที่ 2 เอาชนะสโลวาเกียทั้งๆที่เป็นรอง ด้วยประตูชัยจากจุดโทษในช่วงท้ายเกมครับ ปัจจุบันพวกเขายิงได้ประตูเดียวจากจุดโทษ และยังไม่เสียสักประตู แต่สามารถขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้ ส่วนทางโปแลนด์นั้นเกมแรกแพ้สโลวาเกียมาแบบน่าผิดหวังเช่นกัน เพราะพวกเขาสามารถทำได้ดีกว่า แต่มาเสียประตูจากลูกทำเข้าประตูตัวเอง บวกกับอีกหนึ่งใบแดงในช่วงครึ่งหลัง แต่เกมต่อมาตามตีเสมอสเปนได้แบบทุลักทุเล เพราะจากรูปเกมแล้วควรแพ้ยับเหมือนกันครับ ปัจจุบันพวกเขาเป็นบ๊วยของกลุ่มจากการมีแค่แต้มเดียว หากยังอยากไปต่อเกมนี้ต้อง 3 แต้มเท่านั้น เชื่อว่ารูปเกมนั้นทางโปแลนด์น่าจะทำได้ดีกว่าครับ และมองว่า 2 นัดที่ผ่านมาสวีเดนดวงดีด้วยส่วนหนึ่ง ทั้งไม่เสียประตูจนแพ้ในเกมแรก เพราะโมราต้าหมูหกไปเยอะ ส่วนเกมที่ 2 ก็มาได้ประตูชัยจากจุดโทษ แต่เกมนี้ต้องยอมรับว่าสวีเดนเล่นง่ายกว่าเยอะครับ เพราะขอแค่เสมอก็จะเข้ารอบทันทีทำให้เชื่อว่าพวกเขาจะมาตั้งรับแน่นอน อย่างไรก็ตามโปแลนด์เป็นทีมที่มีสิ่งที่ทีมอื่นไม่มี นั่นก็คือชายที่ชื่อว่าโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ หากปล่อยให้ทางโปแลนด์ได้มีจังหวะทำประตูเยอะๆ ย่อมไม่ดีแน่นอนครับ เพราะดูแล้วทางเลวานน่าจะบันดาลประตูเด็ดๆให้ทางทัพโปแลนด์ได้สักลูกหนึ่งครับ เกมนี้จึงมองว่าออกได้ทั้งสองทาง ไม่เสมอก็โปแลนด์ชนะครับผม
สนับสนุนโดยฟัน 88 โปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับยูโร 2020 เพียงแนะนำเพื่อนรับไปเลยเสื้อแข่งลิขสิทธิ์แท้พรีเมียร์ลีกและ iPhone 12 Pro Max ใครไม่อยากพลาด คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ